พร้อมไหมครับ
พร้อมไหมโอเคอยากจะถามความรู้สึกที่บูได้มาร่วมงานกับ Carrier ในครั้งนี้สักนิดนึงอะค่ะเป็นไงบ้าง
ก็วันนี้ดีใจมาก ๆ ครับผมที่ได้มาร่วมงานแคมเปญกับ Air Carrier ครับผมเพราะว่ามันเป็นโปรเจกต์ที่แบบกิจกรรมที่ดีมาก เพราะว่าเป็นการ save ค่าไฟ ถือว่าแบบเป็นกิจกรรมที่ดี แล้วก็ผมเชื่อว่ามัน save ค่าไฟไม่พอ save เงินในกระเป๋า แล้วก็ save โลกของเราด้วยครับ
ส่วนตัวด้วยนวัตกรรมของ Air Carrier เนี่ยค่ะเราชอบรุ่นไหนเป็นพิเศษหรือว่าสีไหนเป็นพิเศษบ้างไหมคะหรือว่ายังไงของ Carrier
อ๋อ ในส่วนของ Air Carrier ผมว่าจริง ๆ คือสวยทุกสีอยู่แล้ว ผมรู้สึกว่าทุกสีมีความโดดเด่น แล้วก็มีสไตล์เป็นของตัวเองแล้วก็
แอบเดินหน้า
Air Carrier เนี่ยมีสีให้เราเลือกเยอะมาก ผมว่าแล้วแต่ความชอบของแต่ละคนเลยครับ
เป็นไงบ้างคะเห็นวันนี้ได้เล่นกิจกรรมกับแฟนคลับด้วยเป็นไงบ้างคะ
โอ้วันนี้
พูดไปแบบนี้
ดีใจมากครับผม เพราะว่าจริง ๆ คือแฟนคลับได้ของรางวัลเนี่ย ผมยังอยากได้เลย
ค่ะ
แล้วก็รู้สึกว่าพี่ ๆ แฟนคลับเนี่ยน่าจะแบบคุ้ม แล้วก็ดีใจแทนเขาด้วยที่ได้รางวัลครับ
ค่ะโอเคค่ะสุดท้ายนี้อยากให้บูฝากแคมเปญของ Carrier สักนิดนึงค่ะแคมเปญ save ค่าไฟ
ครับผม ก็อยากจะเชิญชวนทุกคนนะครับผมให้ร่วมกัน save ค่าไฟในแบบสไตล์ของตัวเอง หรือว่าถ้าคิดไม่ออกเนี่ยก็แค่ใช้ Air Carrier ครับ แค่นี้ก็ save ค่าไฟแล้วครับผม
โอเคค่ะบูคะอยากจะถามถึงเรื่องงานละครนิดนึงเห็นบอกว่าบรรยากาศของการ
ครับ
fitting ละครวงศาคณาญาติเป็นไงบ้างคะบรรยากาศงานวันนั้น
อ๋อ บรรยากาศวันนั้นก็เป็นทั้งการ fitting เรื่องวงศาคณาญาติ แล้วก็มีการถ่าย เขาเรียกว่า Pilot
อ่าค่ะ
ไปด้วยครับ ก็วันนั้นสนุกมาก แล้วก็พี่ ๆ นักแสดงแต่ละคนก็คือคับคั่งแล้วก็รุ่นใหญ่มาก ก็จะมีอย่างเช่นแบบพี่ต๊งเหน่ง พี่ดอม พี่ตุ๊ก แต่ละคนคือ โอ้โฮ สุดยอดมาก ๆด้านการแสดง
เห็นบอก เห็นบอกเรื่องนี้ต้องร่วมงานกับใครนะโบมนชนก
พี่โมมนชนกด้วยใช่ครับ
อ่าเป็นไงบ้างคะเรื่องนี้เป็นเรื่องแรกหรือเปล่าคะที่เราได้ร่วมงานกับโบมนชนกหรือว่า
ใช่ครับ เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องแรกเลยครับที่ได้เล่นกับพี่โม มนชนก ชื่อเรื่องว่าวงศาคณาญาติ ก็พี่โมจริง ๆ คือเป็นคนน่ารักมาก แล้วก็เป็น friend friendly มาก ๆ แล้วก็มีอะไรก็คือคุยกันได้เลย พี่โมก็แบบตรง ๆ แล้วก็เป็นกันเองครับ
ในบทนี้คือเรารับบทเป็นอะไรยังไงบ้างอะคะสำหรับเรื่องนี้อะค่ะ
ในเรื่องวงศาคณาญาติบูก็รับบทเป็นอารันครับ อารันเนี่ยเขาก็จะเป็นเพื่อนกับพี่โม มนชนก ซึ่งพี่โม มนชนกก็เป็นนางเอก ผมก็จะเรียนมาด้วยกันที่ต่างประเทศ แล้วก็ในเรื่องเนี่ยผมเป็นเกี่ยวกับช่างภาพด้วย เป็นคนที่ชอบถ่ายรูป แล้วก็เป็นช่างภาพชื่อดังในเรื่องครับ
เห็นบอกว่าเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับตอนละครแนวแนว dark comedy อะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีการปรับตัวอะไรอย่างเงี้ยไหมหรือว่ามันใกล้เคียงกับตัวเราเป็นคนสนุกสนานอยู่แล้วหรือว่ายังไง
ใช่ครับ อ๋อ ถ้าในเรื่องของคาแรกเตอร์ผมเนี่ย ก็คือปกติผมอาจจะไม่ได้เก่งเรื่องกล้อง หรือว่าเรื่องการใช้กล้องท่าทาง อะไรอย่างเงี้ยครับ ผมก็ต้องมีการไปเรียนรู้หรือแบบสังเกตเพิ่มว่าพี่ ๆ ช่างกล้องเนี่ย เวลาเขาถือกล้องเขาถ่ายภาพเนี่ยเขาทำยังไง เพราะว่าในเรื่องเราเล่นเป็นแบบช่างภาพชื่อดังเลย เราก็ต้องแบบมี movement ในการถือกล้องในการจับว่าจับยังไงก็ต้องไปศึกษาตรงนี้เพิ่ม
สำหรับบทที่เราได้รับนี่เรามีหนักใจตรงไหนบ้างไหมคะกับ character ของเรื่องนี้เนี่ยค่ะ
ในคาแรกเตอร์ตอนนี้ ยังไม่มีเรื่องที่หนักใจครับผม เพราะว่าผมรู้สึกว่าพี่ๆนักแสดงแต่ละคนก็คือสุดยอดอยู่แล้ว แล้วก็รู้สึกว่าเวลาที่เข้าเล่นด้วยกันเนี่ย เวลาเขาส่งอารมณ์มาเนี่ย โอ้โฮ ผมน่าจะแบบอารมณ์มาเหมือนกัน เพราะว่าเขาส่งมาเต็มอยู่แล้ว
อันนี้เปิดกล้องถ่ายทำไปหรือยังคะหรือว่ายังไงซีรีส์เอ่อละครเรื่องนี้ค่ะ
ตอนนี้ยังไม่เปิดกล้องครับ ก็จะเปิดกล้องประมาณเดือนหน้าครับผม
อ่าแล้วจะได้รับชมกันเมื่อไหร่ยังไงอะคะสำหรับละครเรื่องนี้ช่วงไหน
เรื่องวงศาคณาญาติผมว่าน่าจะได้รับชมประมาณช่วงกลางๆปีหน้าครับ
ตอนนี้มีเรื่องเดียวใช่ไหมคะ
ตอนนี้มีเรื่องเดียวครับ แล้วก็มี แล้วก็มีเรื่อง อ๋อ ตอนนี้มีเรื่องวงศาคณาญาติ แล้วก็อีกเรื่องหนึ่งคือเรื่อง Intern in My Heart ครับผม ก็เรื่องนี้ก็เล่นกับพี่คริสหอวัง ก็กำลังรอ on air อยู่ครับ
ค่ะเห็นบอกว่านอกเหนือจากเอ่อตัวของละครแล้วยังมีรายการที่อีกด้วยเป็นรายการ
อ๋อรายการก็มีผลงานที่
ใช่มีรายการอะไร
on air ตอนนี้ก็มีอีกหนึ่งรายการครับ ก็คือรายการ Food Truck Battle Season ทู ครับ ก็ออกอากาศทางช่อง แปด ทุกวันเสาร์บ่ายโมงครึ่งครับ เอ้ย ขอโทษครับ ทุกวันอาทิตย์บ่ายโมงครึ่งครับ
อ่า
เป็นการรายการแข่งขันทำอาหารครับ แล้วก็แข่งกันว่าใครทำยอดขายได้มากที่สุดก็จะเป็นผู้ชนะ ครับ
อ่ะมีหลาย ๆ กระแสว่าอยากให้เราเล่นซีรีส์วาย
ครับ
เป็นยังไงบ้างมีมีคนติดต่อมาหรือยัง
อ๋อ จริงๆก็มีติดต่อมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าช่วงอันนี้ตอนนี้ผมเพิ่งจบปีสี่ แต่ว่าตอนที่ติดต่อมาเนี่ยอาจจะเป็นตอนที่ช่วงปีหนึ่งถึงปีสี่ ซึ่งตอนนั้นเนี่ยผมแบบค่อนข้างเรื่องเรียนมากๆแบบโฟกัสมากๆ แล้วคราวเนี้ยเวลาที่จะรับงานก็จะรับช่วงที่แบบเสาร์อาทิตย์หรือว่าไม่มีเรียนอย่างเงี้ยครับ ก็เลยเวลาเรื่องที่รับมาแล้วเนี่ยอาจจะติดคิวถ่าย เวลางานที่ติดต่อเข้ามาก็เลยแบบอาจจะยังไม่ได้รับเพราะว่าติดเรียนด้วยอย่างเงี้ยครับ
แต่ถ้ามีโอกาสนี่คือเราสนใจเกี่ยวกับพวกละครซีรีส์วายบ้างไหมคะอยากจะไปชิมลางลองเล่นละครแนวแนวนี้บ้างไหมหรือยังไงถ้ามีโอกาสอะค่ะ
ถ้ามีโอกาสแล้วก็ต้องดูบท ดูว่าเราแบบชอบหรือเปล่า ดูบทดูหลายๆอย่าง แล้วก็ดูว่าคิวได้หรือเปล่า ก็ถ้ามีโอกาสก็ก็ได้ครับ ก็ก็อยากลอง
แต่ตอนนี้คือยังไม่มีติดต่อเข้ามาใช่ไหมในในในช่วงเนี้ย ที่เป็นซีรีส์วาย
อ๋อ ในช่วงนี้ก็ไม่แน่ใจมี อ๋อ ก็มีติดต่อมาอยู่ครับ แต่ว่าติดคิว เพราะว่าตอนนี้แบบกำลังจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งด้วย
แต่ถ้ามี
อีกเรื่องหนึ่งบอกได้หรือยัง
อีกเรื่องหนึ่งยังบอกไม่ได้ ยังยังเป็นแบบ Secret อยู่ครับ
จะมันมันจะแบบแหวกแนวจากเดิมที่เราเคยเล่นไหม
ผม
character
เอ่อ character ผมแหวกแนวแน่นอนครับ ทุกคนอาจจะไม่เคยเห็นผมในมุมนี้ แล้วก็ผมว่าน่าจะทุกคนน่าจะแบบ รู้สึกแปลกๆเหมือนกัน ไม่เคยเห็นผมมุมนี้ ต้องรอดูครับ
อ่ะใกล้รับปริญญาแล้วเป็นยังไงบ้าง
ใกล้รับปริญญาแล้วก็ดีใจครับเพราะรู้สึกว่าเรียนจบแล้ว แล้วเราก็รู้สึกว่าเราเต็มที่กับการเรียน พอเราได้รับปริญญาสิ้นปีนี้เนี่ย ผมก็ตอนนี้ก็โฟกัสกับการทำงานเต็มที่ครับ
ค่ะแล้วเรามีแผนที่จะอยากเรียนต่อบ้างไหมคะหรือว่ายังไงหรือว่าจะลุยเรื่องงานให้เต็มที่เลยหรือว่ายังไง
ถ้าเป็นตอนนี้ก็ยังคิดว่าจะลุยเรื่องงานให้เต็มที่ก่อนครับ เพราะว่า ตอนนี้ต้องถ่ายทั้ง สอง เรื่อง อะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เลยรู้สึกว่าเอางานก่อน แล้วก็ในอนาคตถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีว่าจะเรียนต่อยังไงดี อย่างเงี้ยครับ
โอเค
โอเคค่ะ
โอเคค่ะ อินเสิร์ตเนาะ